ครับ
สวัสดีครับ ผมพงษ์พันธ์จงรักรองผู้จัดการ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนส้มปีชาฝาง อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สวนส้มแห่งนี้ครับ น่าภูมิใจครับ ถ้าเรามาเห็นแล้วเนี่ย เราเห็นถึง พัฒนาการของเกษตรกรคนหนึ่งที่ชื่อนายปีชา ซึ่งเป็นลูกค้าธกสมาประมาณสัก 30 ปีแล้ว ท่านลองผิดลองถูกกับการผลิตทางการเกษตรมานานมาก ท่านเคยปลูกมันสำปะหลัง ท่านเคยปลูกลิ้นจี่ ท่านเคยปลูกกระเทียมหอมหัวใหญ่เนี่ย ปลูกมาหมดแล้ว จนท่านมาเจอว่าลักษณะของที่ดินผืนดินแห่งนี้เหมาะสำหรับการปลูกส้ม ท่านก็ปลูกส้มมาประมาณสัก 20 ปี แต่ปลูกส้มของท่านเนี่ย ท่านพบว่า ส้มเนี่ยมันยังต้องใช้ เดิมเนี่ยใช้สารเคมีค่อนข้างมาก จนผู้บริโภคเนี่ยมักจะกังวลเวลาจะกินส้มว่ามีสารตกค้างหรือไม่ พี่ปีชาเลยตั้งปณิธานว่าท่านจะต้องปลูกส้มผลิตส้มที่มีความปลอดภัยให้ได้ นั่นคือปณิธานของพี่ปีชา พี่ปีชาเนี่ย เป็นลูกค้าธกสเนี่ยแกกู้เงินตั้งแต่ท่านกู้เงินตั้งแต่ 3,000 บาทนะ ในช่วง 30 ปีที่แล้ว แต่วันนี้ท่านก็กู้เงินถ้าดูขนาดปริมาณธุรกิจของท่านเนี่ยปีหนึ่งท่านก็ขายส้มได้ไม่น้อยกว่า100 ล้านอ่ะนะครับปริมาณส้ม 3,300 ตันเนี่ยไม่น้อยกว่า100 ล้าน วันนี้ท่านก็ใช้บริการสินเชื่อธกส ซึ่งสินเชื่อธกสที่มาสนับสนุนพี่ปีชาเนี่ยเป็นสินเชื่อที่เราต้องการมุ่งหวังให้เกษตรกร อัพพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้ประกอบการ ที่ทำการผลิตการเกษตรโดยใช้นวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีรูปแบบใหม่ และก็รักโลก รักโลกนะก็หมายถึงว่าดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับพี่ปีชาเลยมา ปลูกส้ม เริ่มต้นที่ประมาณสัก 15 ไร่ ลองทำส้มปลอดภัยคือไม่ใช้สารเคมีเลย วันนี้ก็ก้าวมาถึงประมาณสัก100 กว่าไร่ละจาก 500 ไร่เนี่ยปลูกส้มดูแลรักษาโดยไม่ใช้เคมีเลย นะครับ วันนี้เนี่ยส้มของพี่ปีชาเนี่ยได้รับมาตรฐาน GAP GMP มาตรฐาน Q ส่งออกไปสิงคโปร์ได้เป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยก็แล้วก็การรับประกันว่าส้มของท่านเนี่ยไม่มีสารตกค้างเนี่ยท่านไม่ได้รับประกันด้วยตัวเองนะครับพี่ปีชาท่านมีห้องแลบกลาง ที่คอยตรวจสอบให้ว่าส้มของพี่ปีชานี่ปลอดโรคจริงๆ อันนี้นี่คือความภูมิใจของเกษตรกรรายหนึ่งที่ธกสเข้ามาดูแลตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วมาจนมาถึงวันนี้ครับ
อย่างพี่ปรีชาดอกเบี้ยพิเศษนะครับหรือว่า
ดอกเบี้ยพิเศษครับเพราะว่าเจตนาธกสคือเราอยากให้เกษตรกรเนี่ยหันมาใช้นวัตกรรมแบบใหม่ๆ แล้วก็พัฒนาการเกษตรให้มีมูลค่าสูงขึ้น ผลผลิตเพิ่มขึ้น เราใช้ดอกเบี้ยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับเป็นเหมือนเป็นซอฟท์โลนนะเป็น SME เสริมแกร่ง ดอกเบี้ย 4% ดอกเบี้ยธกสสด ดอกเบี้ยมาตรฐานทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 6.5 แต่ของพี่ปีชาเนี่ยเราดอกเบี้ยร้อยละ 4เพื่อจูงใจให้พี่ปีชาและเกษตรกรที่มาทำการผลิตแบบพี่ปีชาเนี่ยได้รับดอกเบี้ยสุต่ำเพื่อจูงใจให้เกษตรกรทำการผลิตแบบนี้ครับ
ในส่วนของธกสที่อำนวยสินเชื่อมาตั้งแต่เขายัง
อ่า
เล็กๆอยู่พูดง่ายๆนะครับจนมีธุรกิจใหญ่โตประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
ในส่วนคนธกสเองเป็นไงบ้างครับ
โอ้เราภูมิใจนะครับเพราะว่าสวนส้มของพี่ปรีชาแห่งเนี้ยธกสเข้ามาดูแลมาบ่อยมากเพราะว่าเราอยากให้ อนาคตเนี่ยเราอยากให้พี่ปรีชาเนี่ยเป็นผู้นำเกษตรกร
อืม
เป็นต้นแบบ ที่จะให้สวนส้มในละแวกจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มาเรียนรู้โดยให้สวนพี่ปรีชาเป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกส้มปลอดภัยให้ได้ เพราะเมื่อไหร่เกษตรกรรายอื่นเนี่ยในจังหวัดเชียงใหม่สามารถ ปลูกส้มดูแลการผลิตส้มเป็นปลอดภัยเหมือนพี่ปรีชาเราคิดว่ารายได้เกษตรกรเหล่านั้นก็จะเพิ่มขึ้นตาม แล้วส่งผลไปถึงผู้บริโภคในประเทศไทยหรือต่างประเทศในการเชื่อมั่นว่าส้มปลอดภัยกินแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆไม่ต้องกลัวเรื่องสารตกค้างครับ
อืม นอกจากการให้สินเชื่อของธกสแล้วเนี่ย
ครับ
เรา ช่วย อย่างอื่นด้วยไหมครับ
วันนี้นะครับในเรื่องของการวิจัยนะครับวันนี้เรากำลังทำว่า
เช่นอะไรบ้างครับ
ส้มหนึ่งลูกของพี่ปรีชาวันนี้พี่ปรีชาทำจากส้มสดเนี่ยนะครับเป็นแยม
อืม
ส้ม เปลือกส้มพี่ปรีชาเอาไปทำเป็นอะไรนะไปอบแห้งแล้วก็เป็นชาเปลือกส้ม
ชาเปลือกส้ม
สิ่งหนึ่งที่เรากำลังเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะท่านเป็นประธานบอร์ดธกสท่านบอกว่าเมล็ดส้มเนี่ย ซึ่งสถาบันการศึกษาเคยวิจัยไว้ระดับหนึ่งว่า มันน่าจะมีสารที่ป้องกันรักษาโรคได้
อืม
ท่านก็เลยให้โจทย์ว่าเดี๋ยวธกสเนี่ยร่วมกับ แม่โจ้